기도하고 있어 하고 있어 넌 날 위로 하늘 위로 날 고 싶어 싶어. Let me hear you say.
ทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Poppy sweetdeco อีกแล้ว
ในวันนี้นะคะเราจะมารีวิวสกุชชี่ นี่ค่ะ เป็นมินิองุ่น i-bloom นั่นเองนะคะ เนื่องจากว่าเราไม่มีคลิปที่จะทำลงแล้วนะคะ เพราะว่าเราอยากลงคลิปแต่เราไม่รู้เราอยากลงคลิปอะไรก็เลยจะมาลงคลิปนี้นะคะรีวิวสกุชชี่มินิองุ่น i-bloom งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ค่ะเรามาดูแบบรวบๆกันก่อนนะคะ รวบๆก็ถ้าดูไกลๆแพ็กเกจก็อาจจะดูเละๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราซื้อมานานแล้วนะคะ ก่อนที่จะเปิดเทอมอีกนะ ที่ใครติดตามเราตั้งแต่แบบ รุ่นตั้งแต่ตอนที่ก่อนจะแบบ50 sub ประมาณเนี้ยประมาณก่อน70 sub อย่างเงี้ยเราจะแกะพัสดุตัวนี้ไปแต่เราลบไปแล้วนะ นี่นะคะ ด้านหลังนะคะรวบๆอันนี้คือดูรวบๆนะงั้นเดี๋ยวเราไปดูแบบละเอียดกันเลยแบบละเอียดก็คือเดี๋ยวเราจะแกะออกมา
ค่ะ
กลิ่นมันหอมมากๆเลยนะอารมณ์ก็ประมาณแบบว่าองุ่นนะคะ แบบกลิ่นวิตามินซีองุ่นเลยนะคะ สโลว์มากอะ นี่นะคะ เราต้องรีบนะเมมจะเต็มแล้ว นี่นะคะ คือแผ่นมันจะเป็นรูปแบบ นี่นะคะ เขาเรียกเลมอนแอปเปิลแล้วก็องุ่นส้มนะคะ ด้านหลัง เขาบอกห้ามกินนะคะ ก็แบบรวบๆหน่อยนึงนะ ไม่ได้ละเอียดมาก แต่ก็สโลว์นะคะ หอมด้วยนะคะ ก็คลิปนี้ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครที่ชอบหรือไม่ชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็เป็นไงก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนด้วยนะคะ บ๊ายบาย